สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้พี่จะทำหมูสามชั้นทอดเค็มนะเพื่อนใส่น้ำมันลงไป อย่าเพิ่งเปิดเตานะเพื่อนนะ ใส่น้ำปลานะคะเพื่อนนี่ ใส่ไปเลย ใส่แค่นี้นะจ๊ะแล้วเราก็จะเปิดเตานะคะเพื่อนวันนี้ไปอยู่ครัวธรรมชาตินะจะได้ไม่เหม็นบ้านนะเพื่อน นี่ค่ะเพื่อนๆครัวธรรมชาติไหมอยู่หลังบ้านนะคะเพื่อน อันนั้นตำลึงบีนะเพื่อนนะ นั่นอันนั้นออกดอกสงสัยบีจะเอาแป้งมาทาจะได้ถูกหวย นี่หน่อไม้ในกระถางนะคะเพื่อนที่เพื่อนบีส่งมาจากอิตาลีเนาะ นี่ เดี๋ยวพาไปดูบวบ นี่เพื่อนบวบบีเป็นไง ออกลูกแล้วนะเพื่อนนะ นี่ไง <laughs> อยู่มันตรงนี้เลยเพื่อนอยู่ตรงบันไดนะคะ เนี่ยเพื่อนลงมาก็จะเป็น เนี่ยเพื่อนบันได นะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นดอกไม้นะคะเพื่อนบีงัดออกใช่ไหม บีก็เอาบวบมั่งมะระมั่งนะเพื่อนนะเอามาให้มันแบบ มันปีนตรงนี้แล้วก็เก็บเลยนะเออไม่ซีเรียสนะคะเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนบ้านมาเห็นว่าบีพูดคนเดียวบีบีทำอะไรอีกแล้วอย่างเงี้ยเห็นไหม กำลังออกลูกไปแล้วนะคะเพื่อนไปดูหมูต่อ ทอดข้างนอกนะเพื่อน อันนี้หกโมงเช้านะ เพื่อนบ้านบอกบีบีทำอะไรแต่เช้า <laughs> ทอดหมูทอดหมูนะคะ จะไปทำงานที่ไกลๆนะคะเพื่อนแล้วจะห่อไปกินเนาะเพราะไม่รู้จะเสร็จงานกี่โมง น่ากินไหมจ๊ะ พอแล้วนะคะเพื่อนน่ากินเวอร์วังอลังการนี่ เอาหนีเอาหนี น่ากินอือ <laughs> อุ้ยกระเทียม ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ก็ห่อนะคะเพื่อนอันนี้แหนมบีบีสีสวยไหมเพื่อนบีทำเองอันบรึมหึม ต้องเน้นใหญ่ๆช่วงนี้เน้นของใหญ่ห่อนะคะเพื่อน จะไปทำงานที่ใกล้ๆทีนี้เราก็ต้อง ห่อของกินนะคะเพื่อน นี่แหละเพื่อนๆ ถ้าบีไปที่ไกลๆเนาะเพื่อนเนาะ บีไม่รู้ว่าจะเสร็จงานตอนไหนบีก็จะห่อข้าว จะห่อสองกล่องนะคะ <laughs> ของแฟนบีอันหนึ่งนะเพื่อน ของบีบีอันหนึ่งนะคะไปคนละที่ต้องคนละอันนะคะ อยู่โน้น แฟนบีเขาก็ชอบกิน ถ้าไม่ห่อให้เขานะเพื่อน เขาก็จะไม่กินอะไรเลยทั้งวันนะ พิลึกคนนะ ถามว่าเขาหิวไหมเขาก็หิวเพราะเรากลับมากินข้าวที่บ้าน แต่ถ้าห่อให้เขาเขาก็จะกิน เขาชอบกินนะชอบกินหมูทอดกับข้าวเหนียว นี่ คนละอันนะคะเพื่อนคนละอัน ของใครของมันนะคะเพื่อนนี่ของของแฟนบี นี่ของบีบี <laughs> อันนี้ก็ข้าวเหนียวนะคะเพื่อนข้าวเหนียวก็คนละกระปุกนะนี่อันนี้ข้าวเหนียวนะคะเพื่อน อันนี้ก็ของบีบีไปแล้วนะคะเพื่อนไปอาบน้ำก็จะไปทำงานขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ไปแล้วจ้า